ความล้มเหลวคือพลังสู่ชัยชนะ ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภทครับ ก็คือคนที่ล้มเหลวและสูญเสียกำลังใจ กับคนที่ล้มเหลวแล้วยิ่งมีพลัง ลุกเป็นไฟ คนประเภทแรกมักจะเป็นคนที่ล้มเหลว ส่วนคนประเภทหลังมักจะเป็นคนที่ก้าวเข้าสู่การเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง และที่มาที่แท้จริงของความสำเร็จก็คือ รู้จักที่จะกล้ายอมรับความล้มเหลวระหว่างทาง เรียนรู้จากความล้มเหลว บทเรียนมันคืออะไร และใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดัน ให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า คนที่ต้องการประสบความสำเร็จไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากจะต้องมองความล้มเหลวในเชิงบวกครับ เราไม่สามารถมองความล้มเหลวในเชิงลบได้ เพราะที่ตามมาก็คือเราจะถูกบั่นทอนกำลังใจโดยตัวเอง และอาจจะเป็นคนอื่นด้วย เราอาจจะท้อแท้ ยอมแพ้ ล้มเลิก โทษตัวเอง โทษคนอื่น และคนที่ประสบความสำเร็จจะไม่ต้องการแบบนั้นครับ พวกเขาไม่ต้องการหยุดอยู่ที่ความล้มเหลวเท่านั้น แต่ต้องการไปให้ถึงความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความสำเร็จก็จะมีน้ำหนักมากกว่าความล้มเหลว ดังนั้นในจุดที่ต้องเลือกว่าจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากที่ล้มเหลว ผิดพลาด ประสบกับปัญหา พวกเขาที่ต้องการจะเป็นคนที่สำเร็จเนี่ย พวกเขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป และใช้ความล้มเหลวเป็นพลังให้กับทุกก้าว ให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น โดยการที่เรียนรู้มากกว่าที่จะโทษและมีข้ออ้างต่างๆ ความจริงก็คือผู้แพ้ไม่ได้พ่ายแพ้เพราะความล้มเหลวครับ แต่เพราะว่าทัศนคติหรือมุมมองที่มีต่อความล้มเหลวนั้น ความผิดพลาดนั้น ปัญหานั้น และผู้ชนะก็เช่นเดียวกัน พวกเขาไม่ได้ชนะเพราะว่าพวกเขาไม่เคยล้มเหลวนะครับ แต่เพราะว่ารู้จักใช้ความล้มเหลวกลายมาเป็นพลัง เป็นแรงบันดาลใจ เป็นบทเรียนต่างๆ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอุดรูรั่ว จุดบกพร่องของตัวเอง จุดด้อยของตัวเอง ความล้มเหลวของผู้แพ้และผู้ชนะไม่ได้แตกต่างกัน แต่กลับเป็นจุดจบแห่งความพ่ายแพ้สำหรับอีกคน และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งชัยชนะสำหรับอีกคน เพราะฉะนั้นทัศนคติหรือว่ามุมมองที่แตกต่างกัน ในเรื่องของความล้มเหลว ก็ทำให้ใครสักคนเนี่ยหยุดอยู่ที่เดิม ถอยหลัง หรือไปข้างหน้าก็ได้ครับ ดังนั้นในจุดที่คุณอาจจะเจอความล้มเหลว คุณจะต้องเลือกว่าจะมองทัศนคติต่อความล้มเหลวอย่างไร และกำหนดว่าเราจะลงเอยที่เป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะในเกมนี้ คนส่วนมากรู้ดีว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ย่อมมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติ หรือความเชื่อที่ยังไม่ถูกต้อง เปลี่ยนแปลงนิสัย หรือว่าพฤติกรรมที่แย่ๆ เปลี่ยนงาน ธุรกิจ สิ่งที่เราทำ เปลี่ยนแปลงเป้าหมาย แผนการ วิธีการ หรือกลยุทธ์ที่ยังไม่ได้ผลดีพอ ตลอดไปจนถึงเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ สิ่งใดก็ตามที่ยังเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในชีวิตของเรา คนส่วนใหญ่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง เพียงแต่สิ่งเดียวที่เราทำหรือคิดว่าเราทำได้ก็คือ แค่คิดเท่านั้น ความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง หากอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีจากความคิดต้องเอามาลงมือทำ แต่มีน้อยคนนะครับที่จะลงมือทำ เพราะฉะนั้นนั่นจึงเรียกว่าคิดแต่ไม่ลงมือทำเท่ากับความล้มเหลว เพราะอุปสรรคที่แท้จริงของคนส่วนใหญ่ก็คือ การไม่กล้าหรือไม่ยอมตัดสินใจทำ เพราะว่ากลัวความล้มเหลว อย่างที่บอกนะครับ ความล้มเหลวคือพลังสู่ชัยชนะ หากคุณมองหาบทเรียนมากกว่าที่จะโทษ และเป็นข้ออ้างต่างๆ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องยากครับ และน่ากลัวสำหรับบางคน เพราะว่าพวกเขาโมแต่คิด แต่แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยหวงพื้นที่ความสบายหรือว่าคอมฟอร์ตโซน แต่ไม่เคยจะลองทำบางอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนั้นแน่นอนครับ คือจะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ในทางบวก โดยที่คุณเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดด้วยซ้ำ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่แน่นอน แต่ถ้าสิ่งที่แน่นอนก็คือ สิ่งที่เป็นอยู่นั้นแย่และจะไม่มีวันดีขึ้น เราก็ต้องพร้อมที่จะเสี่ยง เพราะว่าการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะไม่แย่ไปกว่า เผชิญหน้ากับสิ่งเดิมๆที่เราจะต้องทนอยู่ทุกวัน และที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ หากคุณมองหาบทเรียนและเรียนรู้จากความล้มเหลวซึ่งเป็นพลังสู่ชัยชนะ และไม่ว่าจะด้วยวิถีทางใด แต่อย่างน้อยที่สุด ชีวิตของเราเนี่ยก็ย่อมจะก้าวไปข้างหน้าจริงไหมครับ ความล้มเหลวผิดพลาดหรือปัญหาอุปสรรคนั้นมีประโยชน์เสมอ แต่ไม่ใช่กับทุกคนที่มองเห็นมันครับ อย่างที่บอกทัศนคติและมุมมองจะทำให้ใครบางคนเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ คนบางคนเกิดมาผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกในชีวิต แต่ก็ยังไม่เคยได้บทเรียนเรียนรู้อะไรจากมัน ยังคงทำสิ่งที่ผิดพลาดเดิมๆเรื่อยไป เพราะว่าผิดพลาดแล้วไม่รู้จักจำ ไม่รู้จักเรียนรู้ มองหาบทเรียน และไม่รู้จักใช้มันเป็นเครื่องเตือนสติตัวเอง ในการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า คนที่จะไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้จากความผิดพลาด มีอยู่สองประเภทครับ ข้อหนึ่ง คนที่ผิดพลาดแล้วเอาแต่โกรธและโทษตัวเอง เอาแต่จมอยู่กับอดีต ความผิดหวัง ความเสียดาย ข้อสอง คนที่ผิดพลาดแล้วก็ทำเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นผ่านไป โดยไม่เรียนรู้อะไรจากมัน หรือว่าแกล้งลืมมันไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง จริงอยู่ครับที่เราทุกคนเนี่ยไม่ควรจะจำฝังใจ จมอยู่กับอดีตความผิดพลาด เพราะชีวิตของเราจะไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้า แต่การปล่อยให้ความผิดพลาดผ่านไปจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ เราได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าที่มันสอนให้กับเราแล้ว ถ้าเราทำสิ่งผิดพลาดร้อยครั้งในชีวิตของเรา และปล่อยให้มันผ่านไปแบบเปล่าประโยชน์ไม่เรียนรู้ แทนที่ชีวิตของเราเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้า ก็คงจะหยุดอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าไม่รู้จุดอ่อนจุดบกพร่องตัวเองเลย ความผิดพลาดบางครั้งในชีวิตก็คือบทเรียนที่ดีที่สุดที่ชีวิตส่งมอบมาให้กับเรา เพื่อให้เราเนี่ยขยับมาตรฐานตัวเอง ไปสู่จุดที่เก่งมากขึ้น ดีมากขึ้น และรู้สึกว่าเรารับผิดชอบได้มากขึ้น ถ้าเราพลาดมันไปที่จะเรียนรู้ เราอาจจะไม่มีโอกาสไปสู่ชัยชนะก็ได้ครับ และบางครั้งบางคนเนี่ยไม่ยอมเรียนรู้มันเลย ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความผิดพลาด ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว สุดท้ายเหตุการณ์แย่ๆเนี่ยก็เกิดขึ้นซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่เคยรู้ว่าทำไมนะ มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้ เพราะชีวิตเนี่ยพยายามบอกเราอยู่เสมอผ่านปัญหาและอุปสรรคครับว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลง แต่คนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจมัน เพราะว่าชีวิตเนี่ยพยายามให้บทเรียนกับเราแล้ว คนส่วนมากมักจะโทษและมีข้ออ้างมากกว่า ไม่ยอมเรียนรู้มัน ความผิดพลาดครั้งแรกที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่ความผิดของเราครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นครั้งที่สอง สาม สี่ ย่อมเป็นความผิดของเราแล้ว และนั่นเรียกว่าล้มเหลวซ้ำซาก ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเป็นแค่สิ่งที่น่าเสียดายในชีวิต จะจงเรียนรู้เผชิญหน้ากับมัน และใช้มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด จำไว้เลยว่าความล้มเหลวปัญหาอุปสรรค คือพลังสู่ชัยชนะ มีเพียงการใช้ทัศนคติที่ดี คิดแบบ growth mindset เท่านั้น ที่จะมองเห็นสิ่งนี้ได้ และคุณล่ะครับ มองเห็นมันหรือยัง ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ช นักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ